การชาร์จปั๊ม GILAIR PLUS ที่ถูกต้องทำยังไงมาดูกันนะครับ เราจะมีตัวแท่นชาร์จ เป็น Dock Station สำหรับวางตัวเครื่องปั๊ม GILAIR PLUS นะครับ เริ่มต้นนะครับ ที่ตัวแท่นชาร์จ จะมี ไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ ให้เราทำการต่อ สายไฟอะแดปเตอร์ ปั๊มจะเริ่มทำงานจะเห็นว่ามีไฟกระพริบ รอสักครู่นะครับ จนขึ้นสถานะไฟสีแดงกระพริบแบบนี้ครับ กระพริบหนึ่งครั้ง แล้วก็หายไป อันนี้คือปั๊มอยู่ในสถานะที่พร้อมที่จะชาร์จแล้ว จากนั้นให้เรานำตัวปั๊ม GILAIR PLUS ตอนนี้ปิดเครื่องอยู่นะครับ ให้ belt clip ตัวนี้นะครับ วางเข้ากับ ร่องด้านหลังของตัวเครื่อง เมื่อต่อแล้วนะครับ ปั๊มจะเปิดเองอัตโนมัติ เครื่องจะแสดงสถานะ Fast Charge ในตอนเริ่มต้น จากนั้น ก็จะปรับลดระดับการชาร์จเป็นการชาร์จปกติ เมื่อตอนที่แบตเตอรี่ของตัวปั๊มใกล้จะเต็มนะครับ ก็จะมี แสดงแบตเตอรี่นะครับกำลังวิ่งอยู่ แล้วก็แสดงไฟสถานะว่ากำลังชาร์จอยู่ ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ไฟก็จะตัดแล้วก็สามารถนำปั๊มนะครับ ไปใช้งานต่อได้หรือปิดเครื่องแล้วก็เก็บ เข้ากระเป๋าของตัวปั๊มนะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับการ ใช้แท่นชาร์จของตัว GILAIR PLUS อย่างถูกวิธีครับ